บอทอัปเกรดนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะเขามีการอัปเดต patch นะครับ เราก็ต้องมาอัปเดตบอท ตามนะครับ ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะกำหนดครับ ให้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยเป็น skill buff ใส่ตัวเองนะ ส่วนยาเขียวนะครับกดคูณต่างๆนะครับ แล้วแต่เลยนะครับสำหรับตัว บอทราคา หกเก้าเก้า นะเราก็ตั้งค่า skill ได้ปกติ นะครับ skill โจมตีก็จะเป็น เอฟ หก ไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะ ตีธรรมดานะครับ ตีได้เหมือนกันนะครับถ้ามี skill Holy Light หรืออะไรก็ไว้ที่ เอฟ หก นะถ้าเป็นนักธนูก็เบิ้ลนะไว้ที่ เอฟ หก เหมือนกัน ส่วนแอร์พวก skill buff ต่างๆเนี่ยนะให้ติดไว้ที่ เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอฟ สอง ของปั๊มก็จะเป็น เอฟ แปด กับ เอฟ เก้า เพียงแต่ว่า map เนี้ย เรายืนสบาย นะครับ ไม่จำเป็นต้องปั๊ม เราก็เลยไม่ต้องพกนะ run bot ดูนะครับ test ขึ้นมาหน่อย เอฟ หนึ่ง เดี๋ยวตั้งให้ หกสิบ วิแล้วกดนะครับ เอฟ สอง เหมือนกัน สี่สิบ วิแล้วกดเลยนะครับ ให้บอทเนี่ยมันกดให้ นะไป ตอนนี้เนี่ยนะครับบอทก็เริ่มเดิน นะมันอ่านค่าจาก config ค่า map ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ นะ ล็อก map ที่หนึ่งผ่านไปนะครับล็อก map นี่คือจุดที่เรา mark ให้มันเดินนะครับ ใครที่ไปดู อี พี ของบอท Full Code เนี่ยก็จะเห็นนะครับ การสร้าง map นะครับกำหนดพื้นที่ในการเดินนั่นเอง เดี๋ยวดูว่า เอฟ สอง เนี่ยมันจะกดหรือเปล่านะเพราะว่าผมตั้งเอาไว้ เอฟ สอง เนี่ย สี่สิบ วิต้องกด นะสี่สิบ วิต้องกด เรียบร้อยนะครับ สี่สิบ วินาทีที่มันเปิดบอทมันจะกดเรียบร้อยต่อมานะครับ ตอนนี้มันต้องกด เอฟ หนึ่ง นะครับทุกหนึ่งนาทีนะมันต้องกด เอฟ หนึ่ง ด้วยครับ บอทที่ดีเนี่ยต้องทำตามสคริปต์นะครับถ้าเราเซตถูกเขียนถูกนะครับ มันทำงานได้อยู่แล้ว นะ โอเค เอฟ หนึ่ง เรียบร้อยนะครับแบบนี้ User ที่ใช้บอทเนี่ยมันจะดูรู้นะมันจะดูง่าย บอทจริงไม่จริงเนี่ยมันจะดูรู้นะ การเดินการอะไรเนี่ยนะครับ คนที่เล่นเกมบ่อยๆเนี่ยมันจะดูออกนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันใช้ skill นานๆแล้วค่อยใช้ เราก็ตั้งเวลาวินาทีเนี่ยให้มันนานนั่นเองนะครับ ซึ่งบอทตัว หกเก้าเก้า เนี่ยนะครับเราเปิดการตั้งค่าให้ตั้งได้เห็นไหมครับ ที่หน้าบอท เอฟ หนึ่ง ยัน เอฟ ห้า เอฟ หก เนี่ยนะเห็นไหม เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ไล่มาเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งเวลาได้นะครับ ตัวนี้ สายฟรีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อวิงให้วุ่นวายนะครับ แค่ดูการเก็บของเนี่ยถ้าเกิดว่าพบเนี่ยนะครับแล้วเป็นเป็นเป็น target เราจริงๆเนี่ยยังไงก็เรียบร้อยนะครับ นะยิ่งเป็นการ์ดเนี่ยเก็บให้ไวนะ เห็นไหมครับ มันจะเดิน ตั้งแต่หน้า warp ขึ้นไปเลย นะไปจนถึงข้างบนสุดนั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ทั้งคืนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ พอเราไม่จำเป็นต้องพกวิงนะครับใดๆละ มันก็จะอยู่แบบตลอดนะ ถ้าเกิดว่าใครมีนะอยากจะพกก็ สบาย แต่จริงๆแล้วมันจะวนลูปอยู่แค่บริเวณที่เรากำหนดให้มันเท่านั้นนะครับมันจะไม่มีการที่แบบ เข้าวาร์ปอื่นนะครับหรือไป map อื่นเด็ดขาดนะ ตัวนี้เนี่ยถูกกำหนดจุดนะครับให้เดินตั้งแต่หน้าวาร์ปนะเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ไปจนถึง กลางนะครับไล่จนไปถึงข้างบน เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวบอทเนี่ยก็จะทำงานวนลูปไปเรื่อยๆแบบนี้ นะ ทำงานวนไป ใครที่จะเป็น Data นะครับเออเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง Data ครับ บางท่านสอบถามว่าบอทเนี่ยใช้คู่กับ Data ได้ไหม บอทรุ่นใหม่เนี่ยใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ผมเขียนแรกๆเนี่ย จะเป็นค่า default ของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับถึงจะดี แต่พอมี Data เข้ามาช่วยเนี่ย มันจะช่วยเรื่องโจมตี monster นะครับแล้วก็ การเก็บไอเทมเพราะอะไรครับ มันปรับ monster ได้ใหญ่ขึ้นไอเทมใหญ่ และกำหนด motion เนี่ยออกตัดคือเอาง่ายว่าอะไรที่มันเป็น motion ไม่ว่าขยะหรือว่า monster เนี่ยมันตัดออกแล้วมันจะดีกับตัวบอท นะครับ คือเอาง่ายๆว่าเพิ่มประสิทธิภาพของบอทนะครับเท่านั้นว่าใช้ Data ช่วยเนี่ย ยิ่งดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเนี่ยเล่นไม่ค่อยไม่ไม่ได้ชอบใช้มากกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวแบบใช้นะ ชอบเล่นแบบธรรมดานะครับ นะครับมันก็จะวนลูปเดินประมาณนี้นะครับทั้งแมป นะ เพราะว่ากำหนดไว้ให้เดินทั่วเลยนั่นเอง ไอเนี้ย เอ จี เอ บี อะไรพวกเนี้ยเราตั้งเวลาให้มันนานๆนะครับ อันนี้คือผมตั้งเวลาให้มันไวเพราะว่าจะเทสว่ามันกดไหมก็สรุปว่ากด นะครับกดตามเวลาที่ตั้งหมดนะ มันก็จะเดิน ผ่านหน้าวาร์ปไปเรื่อยเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะเข้าวาร์ป นะนี่คือเดินสุดละ มันก็จะ run นะระบบการเดินใหม่ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะเดี๋ยวผมจะไปมีรีวิวเซิร์ฟเวอร์อื่นต่อนะครับ ใครที่จะเป็นบอทสั่งทำนะครับหรือว่าจะเป็นบอทแบบ มีโปรอยู่แล้วนะครับไปเซตเองเพิ่มนะครับ สามค่านะ ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค